มาแล้วครับ แนวทางนอยลาว วันที่หนึ่ง จัดไปเหมือนเดิมครับวันนี้ ชุดเด่นชุดรองชุดกัน ชุดเต็ม เลือกเอานะครับ ของวันที่หนึ่ง ทับห้าหกเจ็ดไปกลับบนราง จัดไปครับ ตามเดิม อันนี้ เมื่อวานครับวันที่สามสิบ วันที่สามสิบเมษา เล่นได้ตลอดวัน เข้าเยอะเหมือนกันนะครับ ของวันที่หนึ่งมาแล้วนะครับ จัดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ ไม่เป็นแนวทาง แนวทางนอยลาววันที่หนึ่ง จัดไปครับ รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ดูเอานะครับ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ของวันที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ